แต่งหน้าแบบลูกคุณหนูในงบไม่เกิน100 บาท ติดแกรมในราคาย่อมเยา เจอแล้วค่ะ นี่น่ารักมาก สีคือน่ารักมาก ได้แล้วค่ะหนึ่งเจอลิปราคา10 บาท วิเอาสีไหนดีอ่ะวิสีสวยนะ10 บาท 20 บาทเอง39 บาท ได้มาแล้วทุกคน ติดแกรมในราคาย่อมเยา เดี๋ยวไปแต่งหน้าต่อที่บ้านค่ะ เริ่มแต่งเลยค่ะ เริ่มค่ะ นี่ <laughs> มันจะซื้อมาถูกเบอร์ไหม พี่หน้าน้องลอยปะ ทุกคนหน้าเหมยลี่ลอยไหมช่วยด้วยหน้า ก็คือใช้มือไปเลยค่ะ แกรมไหมล่ะ คือไม่คิดว่าราคาเท่านี้ก็สามารถ แต่งได้นะทุกคน มันออกน้ำตาลให้ไหมอ่ะ เดี๋ยวขอเกลี่ยก่อนนะทุกคน มันไม่น้ำตาลให้อ่ะ ทำไมเป็นสีนี้ นี่เลยอย่างสุดท้าย อย่าว่าไปสีสวยนะ เป็นยังไงคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าหน้าเราคอใครสุดๆ ไม่เป็นไรค่ะ เรามีตัวช่วย ครีมพอกผิวเดเม่ค่ะ หน้าเรามันจะขาวแค่ไหน อยากขาวแค่ไหนบุกไปเยอะๆเลยค่ะ นี่ ดู ขาวจั๊วบอกเลย นี่ค่ะโบกไปเลยพอกไปเลย เป็นยังไง สีเท่ากันยังทุกคน ใครที่แต่งหน้านะไม่ต้องกังวลครีมพอกผิวเดมี่นะคะ ทาไปเลยทุกคน สีผิวเท่ากันแน่นอน เป็นไง เนียนแล้วค่ะ และใครที่อยากให้เหมยลี่แต่งหน้าในงบเท่าไหร่นะคะ พิมพ์มาได้เลย คอมเมนต์มาเลยค่ะ เดี๋ยวเหมยลี่จะแต่งตามนั้นเลย แต่ว่าวันนี้คือแบบ งบ100ไปก่อนนะคะ ก็ตามนี้เลย แต่ว่าตาสวยอะ แต่คิ้วไม่ได้จริง